โอ้ ดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า เอาอีกแล้วเหรอ โทษทีเถอะครับ บ้านผมมันมืด ผมเรียก ผมรู้ว่าทุกคนน่าจะเล่นเกมนี้กันหมด ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ใครไม่กดไลค์ไม่ต้องเล่นเกมนี้ตลอดกาล ง่ายๆนะครับ เป็นลูกเรือทุกวัน ทุกคืนเป็นประจำ เอาละผมก็เลเวล56แล้ว ใครที่เลเวลเท่าผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วย ถ้าไม่กดกูจะไปหาพ่อมึง มาเล่นเกมกันเลยดีกว่ากันนะครับไอ้พวกนักเลงให้มีแม่ง อันนี้ผมจะได้เป็นอะไร ทุกคนช่วยเพิ่มดวงให้ผมที ขอตอบตะกะ
Imposter? A marauder is offense to my palace.
คุณไม่รอดแน่ คุณโดนโจมตะกักกินแน่ ของอะไรแบบนี้ต้องจำ คุณช่วยบอกผมถ้านี่เป็นการไลฟ์สดทุกคนอาจจะบอกผมได้ในการวางแผนนะคะ เหมือบคน การเขมือบนั้นเป็นสิ่งที่ดีอยู่ โอ้ยชมพูเห็นพอดีชมพูเห็นพอดี กูอีกแล้วกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้ชมพูไอ้ชมพู ข่าวพวกตัวเองอะ ใครละผมพลาด ครั้งนี้ผมไม่พลาดแน่ มาเลย เจ้าตัวแสบแกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่คนอีสาน
แป๊บนึง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับทุกคน ครั้งนี้เสียงผมไม่ค่อยดี แต่ก็ดี นายอำเภอดีครับรออะไร
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
กับดักก็ด้วย ฮะ เอ้ไม่รอดแน่คนอีสาน <coughs> เดี๋ยว แล้วเมื่อไหร่จะเริ่ม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว คราวนี้ค่ะผมสูง เอาอีกแล้ว วางกับดักตรงนี้แหละ ใครที่เข้ามาดูแน่ เฮ้ย มีคนโดนแล้ว โอ้ สองศพเลยเหรอ นี่บอกทุกคนว่าฉันเป็นนายอำเภอ
โทษเลย จ่ามั่วมันตีเจียออกไปเลยตีเจียออกไปเลย
คิวปิด เมื่อ สีขาวคือตัวแฝงมันทายถูกได้ไงบ้าง แล้วหลังจากนั้นผมก็จะไปฆ่าสีฟ้ามิ้นต่อ แต่ฆาตกรมันไม่ฆ่าผมตอนนี้หรอก ก็ลูกของพ่อ โทษที มันจะรู้ได้ไงวะนะ เฮ้ย จะมาบอกว่าฉันเป็นนายอำเภอได้ไง ฉันเป็นนายอำเภอ แล้วมันรู้ได้
นายอำเภอเหี้ยรอให้เราเสียเงินยิงไอ้เหี้ยยิงได้ไอ้สัตว์ ตีนควายเหี้ย
Great love, great miracle.
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้วครับ อันนี้โดนฆ่าแล้วกัน เรามาเล่นตากระดึงกันนะครับทุกคน
ก็การันตีว่ะ แล้วเราก็มาถึงนี่ชาดอนไฟอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า
โฆษณา
สีแดง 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 สีแดง
ก็ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรหรอก เรามาเล่นกันต่อเถอะ ซึ่งคราวนี้ถ้าผมได้มากัน กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
บ้านพ่อบ่อยู่เข้า น้ำตาล เขียว เขียวต้องตายส้มมันมีส้ม อ้าวเจอไม่ตาย พี่ได้ส้มเอ้ยพี่ได้สีชมพูเอ้ย ว่าเป็น
ข้อผิดพลาดนิดหน่อย
เออตัวเป็น
มันก็ต้อง hunter อยู่แล้วดิครับพอผมโดนโหวตผมจะฆ่าใครได้ล่ะครับ ก็กับดักแม่ง แหมกูจะลืมคุณ อาชีพ hunter โอ้ย
ตัวเจ็บมันปรากฏ อ้าว ไม่ได้ทำไม่ได้หรอเนี่ย
สักค่ะทุกคน bye bye ผมพอแค่นี้ละ